สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะสวัสดีจ้ะ ไปโรงเรียนลูกกลับมา ว่าสิไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อัน มาปางบ่นางจ้ามาปางฮ้อนร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ไหว เด็กน้อยเคยอยู่แต่ในห้องแอร์หลาย ไปเรียนก็เรียนอยู่ห้องแอร์ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวบ่ได้จ้าฮ้อน ก็เลยเดี๋ยวกลับมาอยู่บ้าน กลับมาบ้าน เย็น เย็นกลัว ดูผัก ผักก๋วยเตี๋ยวค่ะ ผักโพดโพนะจ๊ะ เส้นก็จนอืดเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ให้เขาใส่น้ำมากับตอนมาน้ำกันเลยเพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนาะบ่ได้อยู่ไกล กลับมา ฮ้อนฮ้อน ยางน้ำทายรูปลูกนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอน้ำลูก ฮ้อนไว้ทันน่ะ บ่อยู่ อืมวันนี้บ่อยู่หอดบาย เพราะว่า มาปังบ่ไหวมาปังเป่าบ่ไหวแล้วมาปังฮ้อน
ฮอนอีหลี
ปังบอกไม่ไหวมาก ร้อนน่าดู กลับบ้านเถอะให้พี่หวาน เพราะว่า พี่หวานกะ แข่งแข่งดัมมาเยอะหมุนใหม่นะมะ แข่งแค่รอบเช้า ก็แล้วแล้ว นั่งบ่แข่งกีฬาอย่างนั่งกระโดดพี่พี่หวานแข่งอะไรนะกระโดดอะไรนะ
กระโดดเสื้อ
<laughs> ลูกข่อยแข่งกระโดดเชือกพี่น้อง พี่หวานได้เหรียญอะไร
ไม่รู้ มันมันน่าจะได้เหรียญเงิน
เหรอขอน้ำหน่อยได้ไหม เจ้าสีชมพูอ่ะ มาปังวิ่งกีฬา พี่หวานกระโดดเชือก <laughs> ได้เหรียญความได้ดูกระโดดเชือกอะไร กระโดดเชือกกี่ กระโดดกี่ครั้งแล้วแบบต่อนาทีอะไรอย่างเงี้ยสินะได้หลายนะ ไม่ได้เรียน มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับ เมื่อวานแห่งสิเป็นลมเมื่อวานเดี๋ยวนั่งหาลูกจนฮอด บ่ายสาม มื้อนี้บ่ไหว ขอกลับก่อน คลิปนี้โอเคค่ะมาทักทายยายยัง <laughs> บายบายค่ะบ่ได้ อัดคลิปอัดแต่คลิปลูกลงมื้อนี้สองมื้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า